เปลี่ยนรายย่อยให้เป็นรายใหญ่ปั้นพอร์ตโตจาก100สู่ล้านกับ FINANSIA Hero Academy Season 3 สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการมีทั้งหมด 3 ต่อด้วยกันนะคะ ต่อที่1นะคะก็คือส่วนลดค่าคอมมิชชั่น 50% นะคะ ต่อที่ 2 รับสิทธิ์ลุ้นจองหุ้น IPO และต่อที่ 3 ก็คือรับรางวัลรวมกว่า 100,000 บาทนะคะมาดูเงื่อนไขด้านล่างเนาะส่วนลดค่าคอมมิชชั่น 50% เนี่ย คือเวลาเราสมัครเข้าไปแล้วเนี่ย ปกติเราจะมีพอร์ตที่เป็นเลขบัญชี 7 หลักใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยเลข 7 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราสมัครไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้อีกบัญชีหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นขีด A นะคะ เวลาเราเทรดเนี่ย ถ้าเราเทรดในพอร์ตปกติเราจะไม่ได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่น 50% นะคะ แต่ถ้าเกิดเราสลับให้มันเป็นพอร์ตขีด A เนี่ย เวลาเราเทรดเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นส่วนลด 50% แต่ว่าเวลาเราเติมเงินเนี่ยก็ต้องสังเกตดีๆนะคะ เวลาเติมเงินก็น่าจะต้องเติมเงินเข้าพอร์ตบัญชีขีด A เหมือนกัน ถึงจะมีเงินเข้าพอร์ตให้เราเทรดได้นะ โดยปกติเนี่ยค่าคอมมิชชั่นของ Finansia ก็จะอยู่ที่ 0.150 ใช่ไหมคะ พอลดไป 50% เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.075% ประมาณนี้ แล้วก็ต่อที่2เนี่ยมีสิทธิ์สุ่มจองหุ้น IPO นะ สมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม ถึง 16 กันยาไม่เกิน 2 ทุ่มนะ รับสิทธิ์จองหุ้น IPO ที่เปิดจองหลังวันที่ 16 กันยาเป็นต้นไปเป็นตัวแรกนะคะ เราลงทะเบียนรับสิทธิ์จองหุ้นไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะ ก็คือต้องรอให้ทางระบบเนี่ยแรนดอมก่อนประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทรดเยอะๆในอนาคตนะคะ โดยใช้ FINANSIA Hero ในการเทรดเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับจองหุ้น IPO บ่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะยังมีอีกต่อที่ 3 ก็คือเงินรางวัลผลตอบแทนยอดเยี่ยมทั้งหมด 3 อันดับด้วยกันนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือจะได้ 30,000 บาท อันดับที่ 2 20,000 บาท อันดับที่ 3 ก็ 10,000 บาทประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เทรดเก่งๆ ดูกราฟเก่งๆ มีเทคนิคที่จะแบบทำให้พอร์ตโตมีกำไรได้เยอะๆ เข้ามาร่วมโครงการเลยนะคะ เทรดลดค่าคอม แถมยังมีรางวัลให้ด้วยนะ อันนี้ต้องเข้ามาแจ้งเกิดด้วยกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าชวนเพื่อนมาสมัครก็จะได้รับเงินสด 100 บาทเข้าบัญชีขีด A นะคะ 1 คนต่อ 100 บาทนะ ตลอดโครงการเลย ถ้าเกิดใครที่ชวนเพื่อนได้มากที่สุด 3 อันดับแรกก็มีรางวัลให้อีกเหมือนกันนะคะ มีรางวัล 10,000 บาท อันดับแรก อันดับที่ 2 5,000 นะคะ อันดับที่ 3 ก็ 3,000 บาท โอ้ เจ๋งมากนะ เจ๋งมาก ใครที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ชวนเพื่อนเข้าร่วมโครงการด้วย เหมือนชวนให้เพื่อนเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ใส่เลขบัญชีของเราอะค่ะ ในส่วนของผู้แนะนำนะ เราก็จะได้ 100 บาทเข้าบัญชีขีด A ทันที แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆให้เรามาร่วมสนุกนะคะ พร้อมกับลุ้นรับรางวัลตลอดโครงการเลย อาจจะมีการแจกเสื้อหรือไม่ก็แบบว่าใครที่แบบไม่มีจำนวนเงินในการเทรดเยอะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของ ของพอร์ตอะค่ะมันสูงก็อาจจะมีรางวัลให้นะคะเหมือนคราวที่แล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาร่วมโครงการเนี่ยรีบสมัครเลยนะคะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ตลอดโครงการเลยแล้วก็ใครที่มาช้าสามารถสมัครเข้ามาได้นะแต่ว่าเวลาเราเข้าไปเรียนเนี่ยก็จะต้องเรียนช้ากว่าเพื่อนเหมือนเราต้องไปเรียนย้อนหลังนะคะเราถึงจะสามารถเอาเทคนิคต่างๆมาใช้ในการลงทุนในการเทรดนะคะโครงการนี้ดีมากๆนะคะก็คือเราจะได้เจอกับเซียนมี่นะคะซึ่งเป็นนักลงทุนพื้นฐาน VI ในตำนานนะคะสำหรับเราเนี่ยก็เป็น FC ของเซียนมี่นะคะใครที่อยากเรียนเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะก็จะได้วิชาความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์แบบพื้นฐานจากเซียนมี่แบบเน้นๆเลยและสายเทคนิคเนี่ยก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะก็จะได้เจอกับอาจารย์ม้าเฉียวดูหุ้นนะซึ่งก็เป็นเจ้าของเพจม้าเฉียวที่มีคนติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะโครงการนี้เนี่ยก็จะเข้าไปเรียนในกลุ่มเรียน Finansia Hero School นะคะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีการเรียนแล้วก็ให้ดูแบบสาธารณะได้แต่พอเข้าจุดที่แบบเข้มข้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนในกลุ่ม Finansia Hero School นะคะถ้าเกิดใครอยากเรียนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะรีบสมัครเลยค่ะสมัครฟรีนะคะฟรีหมดเลยแถมถ้าเกิดใครเทรดได้เปอร์เซ็นต์เยอะก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะแล้วคาดว่าน่าจะมีกลุ่ม LINE ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อเอาไว้แบบไว้ทบทวนการเรียนตอบถามกันอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นสังคมของนักเทรดประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครสนใจนะยังไม่มีพอร์ตเนี่ยก็สามารถเปิดพอร์ตกับ Duang Money ได้เลยนะคะเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้เลยถ้าใครสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็สามารถเปิดพอร์ตด้วยการสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ดวงก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ